สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับนะ ที่อยู่ทางบ้านที่รับชม YouTube นะครับนะช่องของผมเป็นช่อง เกษตรกรตัวจริงเสียงจริงชาวนานะครับชาวนานะอยากให้ชาวนาทำนาแล้วได้ข้าวนะครับนะไม่ใช่เป็นหนี้นะครับนะเกษตรกรไทยทำนาแล้วเป็นหนี้หนี้ท่วมหัวนะครับนะ ผมบอกแล้วว่าเราต้องคิดใหม่ทำใหม่ปรับปรุงตลอดนะครับนะ ผมถึงบอกว่าการใส่ปุ๋ยนะครับนะย้ำว่าใส่ปุ๋ยต้องใส่ให้เป็นนะครับนะอย่าไปเลือกโอ้ยี่ห้อนี้ราคาแพงนะครับเอามาใส่นะถามเกือบสิบคนก็ เบ้าคือกันตรงกันหมดบอกเอายี่ห้อแพงๆมาใส่นะครับนะแล้วมันสิงามนะครับนะเข้าใจผิดนะเสียเงินทิ่มนะครับนะชาวนาแบบนี้นะครับ เป็นหนี้อย่างเดียวนะครับเป็นหนี้ตลอดชีวิตนะครับผมนะครับนี่เปิดเผยนะครับนะยูเรียนะครับยี่ห้ออย่างก็ตามนะยูเรียนะครับ นะสี่หกศูนย์ศูนย์นะครับนี่ นะครับนะสี่หกศูนย์ศูนย์ นะครับ อืม นะสี่หกศูนย์ศูนย์นะครับนี่แหละนะถ้าเราใส่นะอย่าใส่ยูเรียโดดโดดที่ผมบอกแล้วต้องผสมด้วยนะครับสูตรนะสิบหก แปด แปดบวกด้วยนะครับ อะไรก็แล้วแต่ตามท้ายนะครับมันบวกเห็นไหมครับมันมีบวก S คือกำมะถันนะครับ นะซัลเฟอร์นั่นเองนะครับนะพี่น้องเราต้องเข้าใจว่าการใส่ปุ๋ยนะครับนะอย่าอย่าไปหาซื้อของแพงๆมาใส่นะใส่อย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้นะต้องผสมรอบแรกทำให้ ข้าวแตกกกแตกกอนะฮะนะข้าว ลำต้นใหญ่นั่นแหละเป็นที่มาของรวงใหญ่ตามมานะครับนะถ้าไปใส่แต่อย่างใดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะไปใส่ยูเรียนะครับนะไปใส่ยูเรีย นะอย่างเดียวนะครับยูเรียอย่างเดียวไม่ได้นะครับนะนี่กระสอบสีฟ้าๆที่ผมบอกนี่ยูเรีย นะครับนะนี่แหละสี่สิบหก นะสี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ ตามด้วยนะครับสิบหก แปด แปดหรือสิบหก สิบหก แปดหรือสิบหก ยี่สิบ ศูนย์นะครับก็ได้นะครับเอามาผสมกันนะในอัตราส่วนยูเรียหนึ่งกระสอบต่อสิบหก แปด แปด สิบหก ยี่สิบ ศูนย์หรือสิบหก สิบหก แปดนะครับนะสองกระสอบนะครับนะยูเรียหนึ่งกระสอบต่อ ไอตัวนั้นสองกระสอบนะครับผสมกันนะครับอันนี้สูตรนะครับใส่แล้วทำให้ข้าวนะครับ แตกกอนะนะต้นใหญ่ลำต้นใหญ่นะลำต้นแข็งแรงนะครับเป็นที่มาของนะครับนะ เขาจะได้เข้านะครับนะ หลายคนเพ้อฝันนะครับนะไปหลงเชื่อเขาเฮ็ด นะตามเขาส่วนใหญ่คนไทยเฮานะครับร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนะร้อยเปอร์เซ็นต์รวมทั้งผมนะตามคนอื่นนะครับตามมาเยอะแล้วนะครับนะมาปุ๊บนี่หลงผิดเลยนะครับคิดแล้วตามคนอื่นนะครับผิดนะทดลองด้วยตัวเองนะครับนะผมไปดูงานที่ญี่ปุ่นไปดูงานที่เกาหลีมาแล้วนะครับนะ เอากลับมาปฏิบัตินะครับให้ได้นี่ทำแบบนี้แบบผมนี่นะครับนะรับรองเลยต้นใหญ่นะครับ นี่นะครับหนาปึกนะข้าวรับรองแข็งแรงต้นใหญ่นะมันก็นำพาสู่ ได้กอใหญ่ห่วงใหญ่ตามมานะครับเดี๋ยวไปใส่ตอนข้าวที่ออก รวงหรือข้าวเริ่มมันเนี่ยครับบ้านเฮาฮะเฮาก็ใส่ยูเรียนะนั่นแหละรอบต่อไปเขาต้องเฮ็ดแบบนั้นนะครับนะ บ่แม่นว่าโอ้มั่วไปหมดบ้านเฮานะครับนะหนี้สินล้นพ้นนะครับไม่ได้ร่ำรวยนะครับชาวนานะแต่ผมนี่มาพลิกเลยสองปีนะครับนะไปดูงานมาปั๊บ มาเริ่มที่ตัวเองนะครับทำให้คนอื่นเห็นก่อนนะครับนะแล้วก็ไปสอนเขาวิธีใส่ปุ๋ยนะครับนะอย่าไปเชื่อคนอื่นนะถามคนที่ทำเองอย่างผมนี่นะครับนะปฏิบัติเองทำเองนะครับไล่ไล่หนึ่งผมใส่กระสอบนะครับนะแล้วแล้วผลตามมาอย่างที่เห็นนะครับนะโอ้ยข้าวนะครับแน่นปึ๊กนะนี่ข้าวกำลังจะสองเดือนนะครับนะข้าวจะสองเดือนแต่ตอนนี้ นะครับนะ ลิบลับสูงนะครับนะใหญ่หมดแล้วนะเดี๋ยวเดือนหน้านี่ก็เริ่มนะบ้านเฮาเข้าเป็นบ่าวเป็นสาวนะครับนะเพราะนั้นมาดูผมนี่แหละนะครับเป็นตัวอย่างนะครับว่าได้ข้าวไม่ได้ข้าวและข้าวเป็นสายพันธุ์ใหม่นะครับใครจะเอาปีนี้เตรียมตัวนะครับที่ผมบอกนะของเฮาบ่มีคำว่าหลอกลวงนะครับนะได้ข้าวไม่ได้ข้าวอยู่ที่เรานะครับข้าวจะงามไม่งามอยู่ที่เรานะครับนะอย่าไปเชื่อใครนะลองปฏิบัติเองทำเองนะครับนะนี่แหละของจริงอย่างผมนี่ ตัวจริงเสียงจริงนะครับนะ ที่นาเนี่ย อืมให้ดูนะครับ นะที่ผมบอกแล้วว่าใส่ปุ๋ย นะครับนะต้องใส่ให้เป็นนะครับอย่าไปเชื่อใครโอ้ไปดูไหนมาแล้วใส่นะครับต้องใส่ราคาแพงๆไม่เกี่ยวอะไรถูกที่สุดซื้อมาเถอะปุ๋ยเหมือนกันหมดนะครับนะผสมเอานะมันอยู่ที่สูตรผสมนะครับนะนี่แหละอธิบายแต่ละวันพยายามบอกทุกคนว่านะครับข้าวจะงามอยู่ที่เรานะครับนะ ใส่ ปุ๋ยให้ถูกวิธีแล้วสวยแน่นอนนะครับมาติดตามผมนี่แหละครับนะเดี๋ยวจะให้ดูเรื่อยๆนะครับอัปเดตทุกวันนะครับนะ นะวิธีใส่ปุ๋ยนะครับแบบนี้แหละนะครับเพื่อนๆนะตามผมนะครับ